สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด 1 เมษายน 2565 คณะก้าวหน้าเปิดตัวข้อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 หมวด 14 ว่าด้วยการปกครองส่วนท้องถิ่น ภายใต้ชื่อแคมเปญว่า ปลดล็อกท้องถิ่น มีเป้าหมายสำคัญ เพื่อแก้ไขปัญหา 4 ด้าน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ประกอบด้วย 1. ปลดล็อกงาน คือเพิ่มอำนาจให้ท้องถิ่นเป็นหน่วยหลักในการจัดทำงานบริการสาธารณะ 2. ปลดล็อกเงิน คือเพิ่มงบประมาณและการหารายได้ใหม่ให้ท้องถิ่น 3. ปลดล็อกคน คือเพิ่มความดึงดูดของงานการเมือง ราชการในส่วนท้องถิ่น และ 4. ปลดล็อกอำนาจ คือเพิ่มอำนาจประชาชน คืนอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะก้าวหน้าเดินหน้าประชาสัมพันธ์กิจกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลา 3 เดือน โดยลงพื้นที่พูดคุย ทำความเข้าใจกับประชาชนในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ เพื่อให้พวกเขาได้รับทราบถึงความสำคัญในการคืนอำนาจสู่ท้องถิ่น กระทั่งเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ตัวแทนคณะก้าวหน้าและเครือข่ายจึงได้นำรายชื่อประชาชน 80,772 คนที่ร่วมลงชื่อสนับสนุนการรณรงค์ขอคนละชื่อปลดล็อกท้องถิ่นไปยื่นต่อประธานรัฐสภาเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป หลังจากนั้นทีมข่าวการเมืองมติชนทีวีมีโอกาสสนทนากับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าซึ่งคาดหวังกับความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นอย่างสูงคาดหวังมากๆครับ โดยความเชื่อส่วนตัว ผมว่าการกระจายอำนาจเป็นทางที่จะปลดปล่อยศักยภาพของประเทศไทยออกมาได้ ถ้าเราไม่ปลดปล่อยเรื่องอำนาจ งบประมาณให้ท้องถิ่นจัดการตัวเอง เราก็จะเห็นความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบทที่ค่อยๆทิ้งห่างกันไปมากขึ้นอย่างนี้ ผมเชื่อว่านี่เป็นทางรอด เป็นการระเบิดพลังทางเศรษฐกิจ ระเบิดพลังทางความคิดสร้างสรรค์ของคนทั้งประเทศออกมา เมืองต่างๆในต่างประเทศเขาเจริญได้แม้จะไม่ใช่เมืองหลวงก็ตามอย่างญี่ปุ่นเมืองหลวงคือโตเกียวแต่โอซาก้าก็เจริญไม่แพ้กันฮิโรชิมาโยโกฮาม่าก็เจริญไม่แพ้กันดังนั้นถามว่าเงื่อนไขอะไรที่ทำให้เมืองต่างๆที่ไม่ใช่เมืองหลวงในต่างประเทศเจริญเติบโตได้คำตอบคือเมืองแต่ละเมืองมีอำนาจมีงบประมาณเพียงพอในการจัดการตัวเอง ผมคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องนี้จะได้รับการสนับสนุนเพราะพรรคการเมืองหลายพรรคเมื่อครั้งหาเสียงเลือกตั้งมีนาคม 2562 ก็หาเสียงเรื่องการกระจายอำนาจเหมือนกันหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากพรรคการเมืองหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาซึ่งจะเป็นไปไม่ได้เลยหากประชาชนไม่ช่วยกันเปล่งเสียงธนาธรเกริ่นนำก่อนลงรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเนื้อหาในการแก้ไขของเราพูดง่ายๆคือปลดล็อกอำนาจสิ่งต่างๆที่ท้องถิ่นทำไม่ได้หรือเกรงว่าทำไปแล้วจะผิดกฎก็จะเปิดล็อกให้บริการสาธารณะในท้องถิ่นทั้งหมดอำนาจเต็มอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลอบจ.ดังนั้นปลดล็อกแรกคือปลดล็อกเรื่องอำนาจปลดล็อกที่2คือเรื่องงบประมาณเราเห็นการจัดสรรงบประมาณอย่างไม่เป็นธรรมอยู่ที่รัฐบาลส่วนกลางถึง 70% อยู่ที่รัฐบาลท้องถิ่น 30% ทำให้การบริการสาธารณะที่อยู่ภายใต้การดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายทำได้ไม่เต็มที่ ไม่มีงบประมาณเพียงพอในการจัดการเรื่องขยะเรื่องศูนย์เด็กเล็กหรือเรื่องน้ำประปาดังนั้นถ้าท้องถิ่นมีงบประมาณพอสิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้รับการปรับปรุงแก้ไขประชาชนจะเข้าถึงการบริการสาธารณะการพัฒนาเมืองการจัดการเมืองที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามประธานคณะก้าวหน้ายอมรับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นเหล่านี้นั้นมีอุปสรรคอยู่มากมายซึ่งโดยส่วนตัวมีความกังวลใจ2ข้อ ข้อแรกคือการถูกต่อต้านจากระบบราชการส่วนกลางเพราะการปลดล็อกอำนาจให้ท้องถิ่นย่อมหมายถึงการที่ส่วนกลางเองจะมีอำนาจและงบประมาณลดลงซึ่งหากไม่มีคำอธิบายที่ดีเชื่อว่าจะเกิดกระแสไม่เห็นด้วยจากข้าราชการส่วนกลางแน่นอน ต่อประเด็นนี้ธนาธรสื่อสารไปยังข้าราชการส่วนกลางว่าจริงๆแล้วการเคลื่อนไหวผลักดันให้มีการปลดล็อกอำนาจท้องถิ่นถูกตั้งไข่มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 แต่กลับต้องชะงักลงหลังเกิดการรัฐประหาร 2549 ซ้ำร้ายยังเข้าสู่ภาวะถอยหลังจากรัฐประหาร 2557 สิ่งที่คณะก้าวหน้าเสนอจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ เพียงแต่ไม่มีใครกล้าออกมายืนยันว่าเรื่องนี้คืออนาคตของประเทศ และเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประเทศสามารถพัฒนาต่อไปได้ ข้อกังวลถัดมาคือปัจจัยทางด้านการเมืองอันสืบเนื่องจากรัฐธรรมนูญ 2560 เพราะการโหวตผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องได้รับความเห็นชอบจากทั้งสองสภา คือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา การรณรงค์แคมเปญปลดล็อกท้องถิ่นผ่านพรรคการเมืองบางพรรคจึงยังไม่เพียงพอ แต่ต้องทำให้สวและพรรคการเมืองทุกพรรคเห็นชอบไปในทิศทางเดียวกันด้วยเมื่อถามว่ากระแสชัชชาติฟีเวอร์หลังการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครั้งล่าสุดจะเป็นแรงสนับสนุนให้มีการกระจายอำนาจได้เร็วขึ้นหรือไม่ นายธนาธรกล่าวว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพและการปลดล็อกท้องถิ่นวางพื้นฐานอยู่บนสปิริตแบบเดียวกัน โดยในกรุงเทพผู้ว่ากรุงเทพคือผู้บริหารเมืองที่มีตำแหน่งอำนาจสูงสุดเพียงคนเดียวและมาจากการเลือกตั้งของประชาชนสิ่งที่คณะก้าวหน้าเสนอคือจังหวัดอื่นๆก็ต้องมีผู้บริหารสูงสุดเพียงคนเดียวที่ได้รับอำนาจเต็มไม่ว่าเราจะเรียกชื่อตำแหน่งนั้นว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือประธานจังหวัดก็ตามที่สำคัญพวกเขาต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนรวมทั้งมีอิสระในการจัดทรัพยากรในพื้นที่ของตัวเองไม่ใช่รอรับคำสั่งจากราชการส่วนกลาง ต้องเข้าใจก่อนเวลาเราพูดถึงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพคือเลือกตั้งผู้บริหารโดยตรงเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นแบบนี้หมดต่างกับการเลือกตั้งระดับชาติที่คุณเลือกสมาชิกสภาเพื่อให้สมาชิกสภาไปเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมแต่เลือกตั้งท้องถิ่นมันเลือกตั้งโดยตรงดังนั้นความคาดหวังสูงมากซึ่งเรื่องนี้ดีส่งเสริมประชาธิปไตยถ้าผมว่าผมมองกระแสคุณชัชชาติอย่างไรผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าคุณชัชชาติจะเป็นผู้ว่าที่ดีเพราะอย่างน้อยที่สุดคุณชัชชาติมาจากการเลือกตั้งของประชาชนประชาชนเป็นคนแต่งตั้งคุณชัชชาติให้เข้าไปดำรงตำแหน่งนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมนักการเมืองจึงเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติเพราะเป็นตำแหน่งเดียวที่แต่งตั้งโดยประชาชนใช้อำนาจในนามประชาชนเพื่อรับใช้ประชาชนจะมากจะน้อยเขาก็ต้องฟังประชาชนและยิ่งเราอยู่ในยุคที่ประชาชนตื่นตัวทางการเมืองอย่างนี้ประชาชนจะเป็นคนควบคุมตรวจสอบและถ่วงดุลคุณชัชชาติ ในช่วงท้ายของการสัมภาษณ์ เราได้สอบถามอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ว่าหากโทษตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา 10 ปี สิ้นสุดลง เขาจะหวนคืนสู่การเมืองสนามใหญ่อีกหรือไม่ ธนาธรตอบว่า ผมยืนยันอีกครั้งว่าถ้าผมไม่จำเป็นทางการเมืองเมื่อไหร่ ผมก็ไม่มีความคิดที่จะกลับมาไม่จำเป็นทางการเมือง หมายความว่าประเทศไทยกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้อง มีประชาธิปไตย ประชาธิปไตยได้รับการสถาปนาอย่างมั่นคง รัฐธรรมนูญ ปีพุทธศักราช 2560 ถูกแก้ไข กลายเป็นรัฐธรรมนูญ ฉบับที่เป็นประชาธิปไตย ถ้าทุกอย่างเดินไปในครรลองที่ถูกต้อง เดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องมีธนาธรถ้าเป็นแบบนั้นไม่จำเป็นต้องมีผม มีคนที่มีความรู้ความสามารถมากกว่าผมอีกเยอะ ที่ถ้าการเมืองเป็นปกติเมื่อไหร่ พวกเขาพร้อมที่จะเข้ามารับใช้ประเทศชาติ ดังนั้นถ้าบ้านเมืองไปในทิศทางที่ถูกต้อง อยู่ในครรลองคลองธรรมที่เป็นประชาธิปไตยเรียบร้อยก่อน 10 ปี ผมก็ไม่จำเป็นต้องกลับมา แต่ถ้าเกิดครบ 10 ปีแล้ว ประเทศไทยยังอยู่ในลักษณะนี้ถ้าจำเป็นทางการเมือง ผมก็พร้อมที่จะทำต่อ ธนาธรให้คำตอบทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์